ขายแล้วครับนี่ ห่วย
บ่มีห้องเลยหมองขาย
แม่นอีหยังล่ะจับหัวนี่
นี่นะครับห้วย
แม่งอีหยังล่ะ
ประหลาดเท่านี้
สัตว์ประหลาด
เพิ่นที่ละห้วย
เล่นเลย
งานเพิ่นพัน
ฝึกงานแหนพัน
ตัวละจักบาท
ตัวละจักบาทยังไม่ใกล้
อย่าถอย
ยังไม่ใกล้
อย่าถอยห้วย ยืน เอาเพิ่นบาทตัวจักบาท
ตัวละจักบาท จักตัวบาทจักตัวบาท
ตัวละเก้า เบ้านี่
4,000 ก็ขาย
ขายดอกห้วยบัวบานเนี่ยฝึกงาน
ลูกน้องว่าพานแล้วบัดนี้ขายตัวละจักบาท
ตัวละเก้านะครับไป
สี่ได้เยอะบ่ ตัวละจักบาท 4,000
แม่บ่เป็น
บ่เป็นลูกน้องก็ลูกพี่
ที่เป็นพี่เรื่องของ
เป็นลูกพี่เห็นป่ะ เอาตัวละ 4,000 ไหนบ่ 9,000 ตัวละ 9,000
ตัวละ 9,000
4,000 เมื่อไหร่บ่เขาว่า
9,000
บ่ ตัวละหรือสองตัว สองตัวหรือตัวเดียว สองตัวห่วย สองตัว ตัวแม่ทั้งสอง สองตัวนี่ 9,000
ตัวละ 9,000 ครับ
บ่มันคือว่า 9,000 ว่างั้น สองตัวบ่ ฮะ เอาสองตัวหรือตัวเดียว สองตัว 9,000 ห่วย
บ่แม่น
ตัวเดียว อยู่ปอใดเลยนี่
สองตัว 9,000 ตัวเดียว 9,000
สองตัว 9,000 เอาสองตัวแล้วเว้ย <laughs> อยู่ปอใดล่ะนี่
มึงยางเมื่อเด้อ
ป.5 ป.5 ล่ะ
ห่วย ผมออกมาขายกล้วยอย่างเดียว
พอขาหน่อยครับ เอ้าตัวละ 9,000 ต่อก็ได้สองตัว 9,000 ก็สิขายอยู่ แต่ว่าเขาสิให้ย่างเมื่อ <laughs> ถอยเข้าแจเหรอนักมวยถอยเข้าแจ <laughs> โอ้ยนักมวยยังไงก็จะถอยเข้าแจเอาเบอร์โทรมา
093
093
431
431
6109
6109เอาไปฝึกมาใหม่นักมวย <laughs> นี่ครับถอยเข้าแจเลยไปนักมวยเฮา
ไปอย่าง
ซื้อไว้ยังไงนักมวย ซื้อว่า บึงซื้อยัง <laughs> หลงก็ซื้ออย่างของมันนี่ <laughs> เอาเลย
สะดือสะดือตื่นแต่เช้า
ตื่นแต่เช้าหลาย
เสี้ยนปอเสี้ยนปอ
เสี้ยนปอ
เสี้ยนปอ
จับไก่โพดจับใกล้ๆเนาะ
จับไก่จังไหนคนย่านกล้วย
คนย่านกล้วย โอ้ที่ป.5ล่ะเอ้า
จบ
นี่ละจบป.6กับพ่อวัดวะ นี่ละตัวละ 9,000 ตัวนี้ดิเจ้าบาท
ตัวนี้เถิกเลย
5,000 5,000
5,000
ตัวเถิก
ตัวเถิกครับตัวนี้
2,900ก็จะขาย <laughs> เอ้าห้องไว้ 5,000
5,000ครับตัวนี้
ห้องไว้ 5,000บักเทิกหน่อย
ครับผม
มีบ่ว่านั่นเลยแม่นอยู่บ่
นั่นขายแล้ว
ขายไปแล้วเจ้าพันน่ะตัวนั้น
6,000
6,000ขายไปแล้ว
ขายอยู่ 6,000
6,000ตัวนี้ 5,000เบอร์โทรเดียวกันครับโทรมายามเมือง ปุ่นนักมวยถอยเขาแจไปติดปุ่น <laughs> ติดร้านค้ามันเลย
600นะ